ครับวันนี้ก็คือเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ตู้หยอดเหรียญ อัตโนมัติตัวนี้นะครับ หยอด ล้างรถนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับให้ครบ 5 บาทก่อนนะครับหยอดเราก็หยอดไป หยอดให้ครบ5 บาท กินเหรียญหยอดพอหยอดครบ5 บาทมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับสัญลักษณ์5 บาท ตรงนี้ครับเราสามารถ ตรงนี้เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้แล้วนะครับ กดได้ตามต้องการเลยที่เราอยากกด แต่ข้อควรระวัง
เดี๋ยวนะครับ ถ้าไม่ถึง5 บาทนี่
ถ้าไม่ถึง 5 บาทตู้ไม่ทำงาน
โอเค
นะครับ ถ้าไม่ถึง 5 บาทตู้ไม่ทำงาน พอถึง 5 บาทเนี่ยปุ๊บปุ่มตรงนี้ครับสามารถกดได้แล้ว แต่ข้อควรระวังนะครับ เราอย่าเพิ่งกด นะครับ เพราะอะไร ตรงนี้ครับปืนตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่จับปืนตัวนี้ก่อนนะครับ ปืนฉีดน้ำตัวนี้นะครับ ปืนมันจะดีดเลย อันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าไปโดนตัวหรือโดนศีรษะเนี่ยอาจจะเกิดบาดแผลได้ นะครับพอเราเนี่ยครับพอเราได้ปืนมาปุ๊บเนี่ย เราจับปืนให้มันมั่นนะครับ จับปืนให้มั่นเนาะเสร็จแล้วครับเราก็กดปุ่มได้เลยตามที่เราอยากจะใช้นะครับ น้ำมันจะออกทันทีเลยดูนะครับ1 2 3นะครับกดปุ๊บน้ำมันจะดีดออกมาเลยเห็นไหมครับ เราสามารถปรับหัวได้เราอยากอยู่หัวไหนปรับได้เลย น้ำค่อนข้างแรงครับปืนมันเลยจะดีดนิดนึงมันจะมีแรงต้านของมันนิดนึง นะครับ ปรับได้ตามต้องการเลย แล้วเราก็ฉีด ได้ตามที่ต้องการพอเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ อยากจะหยุดใช้น้ำนะครับ ให้เรากด ปุ่มตรงนี้ทีนึง น้ำก็จะหยุดอัตโนมัติเห็นไหมครับ มันหยุดทันทีเลยนะครับ การใช้งานคือมัน
กดหยุดปุ่มไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ปุ่มไหนก็ได้เลยครับ ปุ่มฉีดน้ำก็คือกดฉีดน้ำก็หยุด ทีนี้ปุ๊บเราจะหยอดโฟมนะครับเราก็มาหยิบสายตาม step นะครับ เหมือนเดิมเลย หยิบสายจับสายให้มั่นนะครับ สายแล้วก็กดปุ่มโฟมครับ โฟมมันก็จะออกทำงานทันทีเลยนะครับ นี่โฟมมันก็จะทำงานของมันอัตโนมัตินะครับ ทีเนี้ยเวลาเราอยากให้มันกระจายหรืออะไรเงี้ยครับ ให้เราบีบหัว นะครับมันจะกระจาย โฟมมันก็จะกระจายลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่บีบโฟมมันก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับมันออกเป็นก้อนอย่างนี้เลย นะครับ ให้เรากดไว้อย่างนี้ปุ๊บพอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มหยุดเนี่ยครับไฟมันจะขึ้นที่ปุ่มนะครับ ให้เรากดหยุดปุ๊บ โฟมมันก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ นิดนึงทีนี้ปุ๊บ ล้างน้ำนะครับ เหมือนเดิมเลย หยิบปืนนะครับ จับปืนให้มั่นก่อนนะครับ สายมันก็จะยาวนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทั่วถึง กดปุ่มฉีดน้ำเหมือนเดิมครับ น้ำก็จะออกหมดแล้ว เราก็ล้างโฟมออกได้เลยครับปกติ ล้างโฟมออกนิดนึง อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับพอฉีดโฟมเสร็จเนี่ยลูกค้าจะเอาฟองน้ำ นะครับมาถูรถต่อก็ได้ นะครับหรือถ้าลูกค้าไม่ใช้ไม่ขี้เกียจล้างขี้เกียจเอามือถูเองนะครับก็แนะนำให้ฉีดโฟมเยอะหน่อย นะครับให้ฉีดโฟมเยอะหน่อยแล้วเราก็สามารถเอาน้ำฉีดไล่โฟมออกไปได้เลย นะครับพอหมดตู้หมดมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เดี๋ยวหยอด10 บาทเลยนะครับตู้เรานะครับหยอดได้ทุกเหรียญนะครับเหรียญ1 บาทเหรียญ2 บาท ได้หมดนะครับ10 บาทก็ได้นะครับหรือแบงค์เราก็ใช้แบงค์ตั้งแต่แบงค์20แบงค์50ไปจนถึงแบงค์100นะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็หยอดเพิ่มไปนะครับ ส่วนเหรียญที่มันบางเกินไปหรืออะไรเกินไปนะครับเดี๋ยวตู้มันก็จะคืนเหรียญกลับมาให้เองอัตโนมัตินะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับหรือถ้าตู้กินเหรียญนะครับแล้วตัวเลขไม่ขึ้นนะครับสามารถติดต่อมาได้ตามที่เบอร์นี้เลยนะครับ นะครับหรือ add ไลน์ของทางร้านก็ได้นะครับPP Car Care Wash add เพจนะครับของทางร้านได้เลย นะครับ สามารถได้เลย แล้วก็ฉีดน้ำล้างโฟมไปครับ ทีนี้การใช้เป่าลมนะครับวิธีดึงสายนะครับเพราะสายมันจะเก็บอัตโนมัตินะครับตรงเนี้ย เวลาดึงเก็บเนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ยครับตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กอาจจะตีโดนเราได้นะครับอันตรายทีนี้เวลาดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับดึงให้มันดังอย่างนี้นะครับพอมันดังแกรกเนี่ยเราปล่อยสายมันก็จะล็อกเลยนะครับเวลาเก็บสายเนี่ยครับเราก็ดึงมานิดนึงให้มันไม่มีเสียงอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยปล่อยกลับนะครับสายมันก็จะเก็บอัตโนมัติของมัน นะครับทีนี้เวลาการใช้เป่าลมเนี่ยครับเราก็ดึงสายออกมาตามที่เราต้องการเลยนะครับ ดึงออกมาเลยสายค่อนข้างยาวนะครับไม่ต้องกังวลดึงมาเลยให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยสายมันก็จะล็อกแล้ว ทีนี้เวลาการเราเป่าลมนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเป่าลมนะครับ แต่ว่าปืนยังไม่ทำงานนะครับมันอยู่ที่เรากดตรงนี้ ถ้าเรากดไกลตรงนี้ครับลมมันก็จะออกไป นะครับส่วนตัวลมตรงนี้เราสามารถเป่าได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับห้องเครื่องเราก็เป่าได้นะครับ นี่ นะครับโฟมมันเยอะเลยได้ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วโอเคไม่เป็นไรตัวนี้ครับก็คือเราสามารถเป่าลมได้เลยสมมุติถ้าใครแบบว่า มีอุปกรณ์ของรถสามารถแกะกรองแอร์นะครับกรองแอร์กรองอากาศนะครับสามารถออกมาเป่าเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับลมแรงอยู่แล้วนะครับลมค่อนข้างแรง นะครับทีนี้เวลาเราเป่าเสร็จนะครับก็ขั้นตอนต่อไปเราก็อย่าลืมนะครับเก็บสายเนาะอันตรายนะครับขั้นตอนนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าอันตรายเพราะเวลามันดึงเก็บเนี่ยมันดึงเก็บเร็วมากนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับเราก็ดึงมานิดนึงไม่ให้มันดังถ้าเราปล่อยเลยนะครับสายก็จะดึงไปเลยนะครับอันตรายมากนะครับอันนี้ต้องระวัง ต้องค่อยๆดึงปล่อยไปนะครับ ให้มันเก็บให้ตัวดำไปชนเสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อย นะครับ ตรงนี้อันตรายมากๆครับระวังด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะบาดเจ็บได้ นะครับ ส่วนทีนี้วิธีขั้นตอนการหยอดเหรียญอะไรทั้งหมดก็เป็นไปตามนี้นะครับ สามารถใช้ในงานได้เลยปกตินะครับกดน้ำประปา น้ำประปาก็จะไหลออกมาให้เราไว้ล้างมือล้างอะไรก็แล้วแต่เรา นะครับ อยู่ที่เราล้างผ้า ถ้าเตรียมผ้ามาเองก็สามารถซักผ้าอะไรได้เลย ตามปกตินะครับ ส่วนขั้นตอนการล้างหยอดเหรียญก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ด้วยนะกันนะครับ ร้านอยู่ รังสิตคลอง3นะครับ ฝั่งธัญญะนะครับ ฝั่งถึงยี่โถนะครับ เข้ามาจากทาง รังสิตนะครับ ทางธัญญะนะครับ เข้ามาประมาณ 500 เมตรนะครับ ร้านอยู่ขวามือ นะครับ ข้ามสะพานมาอยู่ตรงซอยเดียวกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยร้านอยุธยานะครับ สามารถเข้ามาได้เลย ข้ามสะพานมาครับไม่ถึง 100 เมตร ก็จะถึงร้าน นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สีเหลืองเด่นสง่าเลยนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็วิธีการใช้งานก็จบเท่านี้นะครับ ก็มีอะไรก็สามารถฝาก เพจทางร้านไปด้วยนะครับ สามารถสแกน QR code ไว้ได้เลย นะครับตรงล้างเสร็จนะครับ ทีเนี้ยเวลาสายมันจะเกะระกะมากเลย ทีนี้ขอความกรุณาท่านลูกค้าด้วยนะครับ ก็รบกวนเก็บสาย ไว้ให้ด้วยนะครับ เวลาเก็บสายนะครับ ก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ม้วน ม้วนมาชนกันเลยนะครับ แล้วก็ม้วนไปนะครับ เก็บสายไว้เลยนะครับ เก็บไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อ ให้คนข้างหลังนะครับ ลูกค้าข้างหลังเข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาจะได้หยิบสายง่ายๆนะครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องเกะระเกะระกะมา แล้วมันก็จะได้ดูน่าใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถม้วนเก็บ เข้าที่ได้เลยนะครับ เก็บให้เป็นระเบียบนะครับ สวยสวยงามนะครับ เวลาลูกค้าคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้หยิบไปใช้งานได้เลยปกติ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ